ทดสอบ ทดสอบ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบไมค์ TYCKA ครับ เป็นไมค์ที่ราคาไม่แพงมาก สั่งจาก Lazada ครับ โดยไมค์ตัวนี้จะติดตั้งกับตัว GoPro 8 Black ครับ มันเป็นไมค์ที่หัวแจ็คที่ขนาด 3.5 ครับ 3.5 ใช้กับตัว Mod Media Mod ของ GoPro 8 Black ก็ต่อกับ Media Mod แล้วก็ใช้แจ็ค 3.5 มิล 2 ขีด ก็สามารถพูดไมค์ได้เลย ตอนนี้การอัดเสียงที่ผมอัดอยู่ก็คือจะเป็นการอัดที่ไม่ได้ลองฟังเลย เป็นการอัดวิดีโอ แล้วก็พูดบรรยายในหมวกกันน็อคก่อนหน้านี้ก็ชอบการขี่มอไซค์ท่องเที่ยวนะครับ ผมใช้ GoPro ในการบันทึกภาพและเสียง โดยเสียงส่วนใหญ่นี่คือจะเป็นเสียงที่แบบเป็นตัวไมค์รับ GoPro ล้วนๆเลยครับ เวลาขับมอไซค์แล้วการที่เราจะพูดอะไรเนี่ย เสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินครับ เพราะว่ามันโดนลม มันโดนลมเข้ามาแบบเข้ามาที่ตัว GoPro เต็มๆเลยแหละ ไมค์ของตัวมันเองก็เลยแบบไม่สามารถ <laughs> ที่จะกันลมเพื่อให้เสียงการพูดของเรามันชัดเจนนะครับ ผมก็เลยลองหาแบบไมค์แยกสักตัวเพื่อที่จะเอามาใช้ในหมวกกันน็อก อยากจะพูดใส่ให้มันแบบได้เสียงคนพูดให้ชัดครับ ผมลอง ดูแบบ พวกไมค์ยี่ห้อ ดีๆเลยเนี่ย มันก็ ราคาสูงอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยอยากลองหาไมค์ที่ราคาแบบประหยัด แล้วก็ อยากจะเซฟ เงินในกระเป๋าตัวเอง ดูรีวิว ดูข้อมูลไปเรื่อยก็มารู้จักกับ ไมค์ TYCKA ครับ ไมค์เราแล้วก็เลยสนใจสั่งมา ลองใช้ ไม่รู้ว่ามี เพื่อนๆได้ใช้ไมค์รุ่นอะไรกันบ้าง เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ ผมก็ อยากจะมา ลองรีวิวไมค์ตัวนี้ดูครับ เพื่อที่จะได้ เก็บไว้เป็นความรู้แล้วก็ ลองดูประสิทธิภาพการใช้งานว่ามันจะ ดีขนาดไหน ก็จะ ลองใช้ไปเรื่อยๆก่อนครับ ถ้า ใช้ดียังไงแล้ว เดี๋ยวมาบอกต่ออีกทีนะครับ วันนี้ก็ การอัด วิดีโอการเทสไมค์ TYCKA ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ